สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับมาพบกับนะฮะพระปิดตาพังพระกาฬนะครับเหนือดวงนะครับที่ได้เมตตานะฮะหลวงปู่มหาศิลานะครับมาร่วมพุทธาภิเษกครับและได้ตั้งนะฮะชื่อรุ่นนี้ครับรุ่นเหนือดวงครับและพุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานหมื่น พระธาตุของหลวงปู่นะครับนั้นได้พุทธาภิเษกด้วยนะครับและก็วาระสุดท้ายครับนะที่วัดบ้านไร่นะครับนะวัดหลวงพ่อคูณนะพี่นะครับผมบอกเลยว่าเด็ดมากนะครับสำหรับวันนี้ครับนะถ้าใครชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยพี่นะฮะพระปิดตาพังพการเหนือดวงครับนะฮะเปิดราคาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆครับนะฮะเดี๋ยวมารับชมรายการที่1กันเลยพี่พร้อมๆกันเลยนะครับมาลุยกันพี่รายการที่1ครับรายการที่1เปิดออกมาครับ นี่ฮะรายการที่1ครับ ขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่1ครับเปิดออกมาพี่ พึบโอ้โหพี่ รายการนี้ฮะยังสวยครับพี่ รายการนี้ยังสวยครับนะ นี่ครับ โอ้โหพี่ รายการนี้ครับเป็นรายการสอดไส้ครับเนี่ยฮะเห็นไหมพี่เลขค้นเบอร์216ครับเลขค้นเบอร์216นะฮะขออนุญาตตัดให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันหน่อยนะครับขออนุญาตตัดให้พี่น้องได้รับชมความสวยหน่อยพี่ นี่ฮะ โอ้โหพี่สอดไส้นะครับเลขค้นเบอร์216นะฮะรายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่300บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่300บาทนะฮะรายการที่1ครับพี่ชายนะครับ300บาทครับสอดไส้นะฮะนี่ฮะ ปิดตาพังพระการเหนือดวงครับนะฮะนี่นะครับนะ ต่อมารายการที่2ครับพี่ชายนะครับขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่2ครับ รายการที่2นี่ครับนะขออนุญาตเปิดโอ้โหพี่ รายการนี้ครับมาเป็นรายการคล้ายๆกันเลยพี่นะครับรายการคล้ายๆกันเลยครับแต่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงสอดไส้เนื้อทองฝาบาทนะครับโอ้โห นี่ครับพี่เอาไปคู่เลยไหมพี่นี่นะฮะเอาไปคู่กันนะครับผมให้550บาทนะครับเลขคนเบอร์81ฮะนี่ฮะถ้าเอาไปคู่กันนะผมให้พิเศษเลยนี่ครับโอ้โหพี่ดู นี่ฮะพี่ดูครับยังสวยครับนี่ฮะ เนื้อทองแดงสอดไส้ครับในรายการที่2พี่องค์ละ300บาทนะครับต่อมารายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4นะฮะขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่4ขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่4ครับมาเป็นเนื้อทองฝาบาทครับ รายการที่4มาเป็นเนื้อทองฝาบาทเอ้ยเนื้อใช่เนื้อกระไหลทองครับนี่ฮะโทษทีพี่ นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เลขค้นเบอร์366นะฮะ เลขค้นเบอร์366พี่เนื้อกระไหลทองรายการนี้เอาไปพี่นะรายการนี้เอาไปครับ300บาทนะฮะเนื้อกระไหลทองพ่นทรายสวยๆเลยพี่นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่4นะครับพี่ชายนะครับรายการที่4น้องขออนุญาตเปิดนะครับรายการที่4ครับมาชมกันพี่นะครับว่าเป็นรายการอะไรครับ นะครับสักครู่นะพี่ชายนะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะพี่ นี่ครับรายการที่4ครับเปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้พี่ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินพลายทองครับ เนื้ออัปปาก้าซาตินพลายทองพี่ดูครับพี่ดูพญานาคนะฮะ พี่ดูพญานาคเลยครับนะฮะ พญานาคสวยๆแบบนี้เลยพี่ เนี่ยฮะ โอ้โหเนี่ย เลขคนเบอร์81ด้วยพี่นะฮะเลขคนเบอร์81นะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ชายนี่ฮะ โอ้โหอัปปาก้าซาตินพายทองพี่300 บาทนะพี่นะฮะรายการที่4ครับต่อมาเป็นรายการที่5พี่ชายถ้าใครจะลุ้นนะฮะลุ้นละ300 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีครับลุ้นละ300 บาทจัดส่งให้ฟรีพี่นะครับมาลุ้นต่อพี่รายการที่5โอ้โห รายการที่5ครับเปิดออกมาพี่เลขคนเบอร์90นี่ครับลงยาเต็มระบบแบบนี้ฮะ ลงยาเต็มระบบแบบนี้ครับโอ้โห รายการนี้สวยจัดครับพี่นี่ครับรายการนี้สวยจัดครับพี่นี่ฮะ รายการที่5ครับเนื้อเบอร์คนเบอร์90ครับลงยาส้มลงยาพญานาครายการนี้ครับขอที่400 บาทนะครับน้องขอที่400 บาทนะครับองค์ดาราครับนี่ฮะองค์ที่5ครับต่อมาแล้วรายการที่6ครับนะฮะรายการที่6น้องขออนุญาตเปิดกันต่อครับ รายการที่6ครับมาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับ รายการที่6เปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้ฮะ รายการนี้ครับโอ้โหสวยจัด เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงโบราณหรือเปล่าพี่ เนี่ย รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณหรือเปล่าครับพี่ ใช่ไหมฮะเนี่ย ต่อโค้ด9รอบด้วยนะครับ เลขโค้ดเบอร์49ต่อโค้ด9รอบเลขโค้ดเบอร์49เนี่ย โอ้โห รายการนี้ต่อโค้ด9รอบพี่เอาไปครับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะ ทำพลายด้วยพี่เนี่ยรายการนี้ขอ250 บาทพอพี่ชาย นะขอ250 บาทพอครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่7ครับ รายการที่7ขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการนี้ครับ รายการนี้ครับรายการที่7ยังสวยครับพี่นะครับ มาครับพี่ชายครับรายการที่7นะครับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อสตะพลายเงินครับนะฮะสวยมากพี่นะครับนะน้องอนุญาตตัดให้ชมครับรายการนี้ครับบอกเลยว่าสวยนะครับนี่ฮะ เนื้อสตะพลายเงินนะครับรายการนี้พี่ โอ้โห ความสวยนะพี่นะฮะดูเลขคนเบอร์336นะพี่เลขคนเบอร์336พี่350 บาทนะครับสตะพลายเงินครับมา เรามาลุยกันต่อพี่นะครับรายการถัดไปครับรายการที่8ครับ รายการที่8น้องขออนุญาตเปิดเลยนะครับรายการที่8เปิดออกมาครับรายการนี้ไม่ต้องแกะซีลนะพี่นะฮะรายการนี้ไม่ต้องแกะซีลครับ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณครับ เนื้อมหาชนวนโบราณพี่เลขคนเบอร์นะฮะ370นะครับรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่นะฮะรายการที่8ครับต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9บาท นะครับ เปิดออกมาครับโอ้โหรายการที่9ครับลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะต้องตัดให้ชมเลยพี่ลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะ เลขคุณเบอร์105นะครับเลขคุณเบอร์105ครับลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะรายการที่350 บาทพอพี่ชายนะฮะรายการที่8ใกล้9นี่ครับ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10นะขออนุญาตเปิดพี่ โอ้โห รายการนี้ รายการที่10พี่ นี่ฮะ รายการนี้ครับเปิดออกมานี่ครับเป็นเนื้อ ทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทโบราณครับลงยาแดงพี่ นี่ฮะ300 บาทพี่ชายนี่ฮะ สวยๆเลยเลขคนเบอร์127 123นะครับเลขคนเบอร์123พี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่รายการที่10นี่ฮะต่อมารายการที่11ครับพี่ชาย รายการที่11นะฮะขออนุญาตเปิดพี่โอ้โหรายการที่11เปิดออกมาครับ นะฮะรายการที่11เปิดออกมาครับนะเป็นรายการมหาชนวนโบราณพลายทองไหลมาครับ นี่ฮะพายทองไหลมาครับนะรายการนี้ รายการที่11นะฮะ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะเลขคุณเบอร์นะฮะ340นะครับ นี่ฮะมหาชนวนโบราณพายทองไหลมาครับ นะฮะรายการนี้เอาไปพี่350 บาทเอ้ย300พอนะ300พอ ต่อมารายการที่12ครับ รายการที่12ขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่12เปิดมาครับ โอ้โหพี่ลงยาอันนี้โคตรโหด รายการนี้โคตรโหดครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณนะครับ หน้ากากชุบเงินลงยาดำครับโอ้โห รายการนี้โหดจัด รายการนี้โหดจัดพี่นี่ฮะ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์91เลขโค้ดเบอร์91ผิวสวยอย่างงี้พี่นะ350 บาทพี่ นะ350 บาทเนี่ย โอ้โหสวยจัดนี่ครับเป็นการที่12ครับต่อมารายการที่13ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองพระบาทหรือเปล่าพี่เลขคนเบอร์226ครับนะฮะชุบทองหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนี่ฮะลงยาเต็มระบบอย่างนี้ครับนะรายการนี้ขอ400พี่นะครับลงยาไอ้350พอไม่เป็นไร ไอ้400ลงยาเต็ม400พี่โทษที นะปกติ500นะต่อมารายการที่14ครับรายการนี้เอาไปครับ300 บาทนี่ครับรายการนี้300 บาทพอพี่เลขคนเบอร์43นะครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15ครับมาเป็น สัตตะนะสัตตะตอกโคดรวยครับ เนี่ยสัตตะตอกโคดรวยครับนี่ฮะเรียกคนเบอร์292นี่ฮะตอกโคดรวยซ้ายมือเนี่ยพี่ นี่ฮะ รายการนี้250 บาทพอพี่ชายครับรายการที่15นะครับต่อมารายการที่16ครับ รายการที่6เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาน้ำเงินครับนะฮะลงยาน้ำเงินพี่เลขโค้ดเบอร์239ครับรายการนี้300 บาทพอพี่ชาย รายการนี้300 บาทพอครับพี่ชายครับรายการที่16ครับนะ16ต่อมารายการที่17ครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะพลายเงินครับมันเนื้อมหาชนวนพลายเงินพี่เลขโค้ดเบอร์318ครับเลขโค้ดเบอร์318พี่ชายรับไปครับ350 บาทนะครับ350 บาทพี่นี่ครับต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการต่อไปครับเป็นรายการที่17ครับ17นะครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูหรือเปล่าพี่นี่ฮะ เนื้ออะไรพี่ ทอทหารแป๊บนึงนะ ทองแดง ทองแดงโบราณนะพี่ นี่ฮะรายการนี้เนื้อทองแดงโบราณ นี่ฮะ รายการนี้250 บาทพอพี่ชายครับนะฮะรายการนี้ การที่16ต่อมาการที่17ครับ ไม่นี่นะ อ๋อต่อมา19รมดำลงยักษ์ขาวครับนะฮะเลขคนเบอร์101นะฮะเลขคนเบอร์101พี่นี่ฮะรายการนี้เอาไป300นะ300ต่อมาการ20ครับ รายการ10ลมดำหน้ากากเงินครับ ลมดำหน้ากากเงินพี่เลขคนเบอร์224ครับ ลมดำหน้ากากเงินพี่เอาไป300ครับนะฮะเอาไป300 บาทครับนะฮะรายการที่นี้ฮะ รายการที่20นะครับ ต่อมาการ21ครับ รายการ21ครับ นี่ฮะ รายการที่21นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนเจ้าน้ำเงินโอ้โหนี่ฮะอ๋อนี่ฮะ หน้าทองทิพย์ครับนี่อ๋อผิวออกน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ เจ้าน้ำเงินพี่เลขคนเบอร์13ครับรายการนี้เอาไปพี่รายการนี้ผมขอ350มา พิเศษให้ขอ350นะฮะเจ้าน้ำเงินพี่รายการ21นะฮะ ต่อมาการ22ครับเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งพี่เลขคนเบอร์292ไอ้293นะครับนี่ฮะรายการนี้250 บาทนะฮะ250 บาทครับการ22ครับ ต่อมารายการ23ครับเป็นเนื้ออัปปะก้าลงยาดำพี่เลขคนเบอร์90รายการนี้ขอ300นะพี่นะรายการนี้ขอ300นะพี่นะ นะฮะ รายการ23ครับต่อมารายการ24ครับเป็นเนื้อลมดำครับเลขคนเบอร์581เนื้อลมดำเลขคนเบอร์581ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ ขอแบ่งปันพี่น้องครับนี่ฮะ250 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้อง250 บาทครับ นี่ครับ ต่อมารายการถัดไปครับเป็นรายการเดียวกันพี่นี่ฮะรายการเดียวกันพี่ เลขคนเบอร์160ครับ เลขคนเบอร์160พี่นี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทนะครับนะลองดูพี่ชอบองค์ไหนนี่ฮะสวยทุกองค์พี่ชายนะครับของพ่อทองนะปู่ศิลาปลุกเสกนะฮะรายการนี้พี่นะราคาเดิมครับนะเลขคนเบอร์215 400 บาทนะครับลงยาเขียวเหนียวซับ400 บาทโทษทีพี่นะครับลงยาเขียวเหนียวซับ400 บาทนะครับแต่ถ้าพี่ๆจะยกคู่นะครับนะ สมมติองค์นี้องค์นี้นะเพราะเป็นรายการที่คล้ายกันเลยนี่ครับแค่ต่างที่สีองค์ละ400 บาทถ้าพี่ยกคู่นะผมคิดแค่700นะครับเพราะสวยนะพี่นะสวยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็น้องมีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายชอบถูกใจกันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆครับขอบคุณมากครับ